สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับ วันนี้อาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะเพราะเพิ่งไปตัดผมมานะครับ มันก็จะเกรียนๆหน่อย ผมก็ไม่ชินหน้าตัวเองเหมือนกันแหละ โอ้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาใจคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญนะครับ แล้วก็สายหวยด้วยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้การเข้าวัดทำบุญมักจะพ่วงมาด้วยการขอหวยติดกันมาตลอดแหละผมเห็นนะเข้าไปไหว้เสร็จเอ้ยขอหวยสักหน่อย <laughs> นั่นแหละครับตามสเต็ปนะยิ่งนี่ใกล้สิ้นเดือนด้วยต้องจัดแล้วแหละต้องขอแล้วแหละนะครับ ที่นครศรีธรรมราชส่วนมากคนก็จะรู้จักแต่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ใช่ไหมครับที่แบบว่าไปแก้บนขอหวยกันอะไรเงี้ยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีสถานที่อื่นๆ มาแนะนำแล้วกันว่าถ้ามานครศรีเนี่ยควรจะไปไหว้ไปสักการะนะครับ หรือว่าใครจะไปแก้บนขอหวยอะไรก็ลองดูแล้วกันครับ ผมก็ เอามาฝากแล้วกันนะครับ แต่ว่า ยกเว้นเจดีย์ไอ้ไข่นะผมไม่ได้เอามาเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ผมเอาที่ใหม่ๆมาให้ดูแล้วกันว่าถ้ามาแล้วอ่ะควรจะไปสักการะบูชานะครับ แล้วก็อาจจะได้โชคลาภติดมือกลับไปก็ได้ เดี๋ยวไปดูกัน
สวัสดีครับผมกับทรงโจรโซนนครนะครับวันนี้ก็ พิเศษหน่อยจะพามาเที่ยววัดครับผมปกติผมไม่เข้าวัดนะ แต่วันนี้จะพามาเที่ยววัดที่นครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรวัดแรกคือวัดเสลียงนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง
วัดเสลียงเป็นวัดขนาดเล็กนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดพระธาตุเลยนะครับ ก็คือถ้าใครมาวัดพระธาตุเนี่ยข้ามถนนมาก็เจอวัดเสลียงเลยครับผมใกล้ๆกันนะครับ เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ วัดเสลียงเนี่ยเคยเป็นที่ตั้งพระพลานะครับ ที่ประทับของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เมื่อครั้งมาปราบชุมชนในสมัยก่อนนะครับผม สวยงามมากครับผม แล้วก็จุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับกำแพงวัดของวัดเสลียงนะครับ จะมีลักษณะโดดเด่นนะครับ คือเป็นกำแพงที่จำลองพระพุทธเจดีย์ทั้งในประเทศและในชมพูทวีปมาสร้างไว้นะครับ เห็นไหมครับผมหลายแบบเลยนะครับ เจดีย์ตามขอบกำแพง
ครับผมวัดเสลียงก็จะเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ตรงข้ามใกล้ๆกับวัดพระธาตุเลยนะ ก็ที่นี่จะมีพิเศษคือว่าเป็นโรงเรียนสงฆ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นโรงเรียนสงฆ์ประมาณไหนนะ คือง่ายเหมือนเป็นที่ให้แบบเณรเรียนแบบพระเรียนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ คนที่ทำวัดบางทีก็จะเป็นเณรนะครับ ลงมาทำเดี๋ยวลองดูกันนะครับ
ที่วัดนะครับสามารถถวายสังฆทานทำบุญไหว้พระได้ตามปกตินะครับ จะมีเณรและพระนะครับ ประจำอยู่ที่วัดนะครับ แล้วก็ จะอยู่ประจำที่โรงเรียนสอนด้วยนะครับ เหมือนที่บอกนะครับเป็นสถานศึกษาปฏิบัติธรรมนะครับ ใครสนใจอยากให้ลูกหลานนะครับ มาเล่าเรียนได้ก็ เข้าไปติดต่อได้เลยครับ เขาจะมีป้ายประกาศอยู่นะครับ ว่ารับสมัครช่วงไหนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการศึกษาในอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ใครสะดวกผ่านยังไงสามารถแวะไปทำบุญไปเยี่ยมชมวัดได้เลยนะครับ
ดีครับผมที่ต่อไปที่จะพามานะครับ ก็คือห้ามพลาดนะครับ ผมถ้ามานครศรีธรรมราชแล้วยังไงก็ต้องมานะครับ ถ้าเป็นที่นี่นะครับ แนะนำว่าต้องมานะครับ ถ้าไม่มาถือว่ามาไม่ถึงนั่นคือวัดพระธาตุนะครับ ผม เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ หรือที่ชาวนครเรียกว่าวัดพระธาตุนะครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วยังเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดด้วยนะครับ สัญลักษณ์นั่นก็คือพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดพระธาตุนั่นเองนะครับ จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ ทางกรมศิลปากรจึงได้ทำการจดทะเบียนนะครับ ให้วัดนี้เป็นโบราณสถานนะครับ ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ครับผม แล้วที่ห้ามพลาดนะครับ เมื่อเข้ามาที่วัดก็คือวิหารพระทรงม้านะครับ แนะนำให้เข้าเลยครับผม เพราะว่าด้านในสวยงามมากๆนะครับ สมัยก่อนนะครับ สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ ไปสักการะพระธาตุด้านบนได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาปิดไว้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นบันไดทางขึ้นเนี่ยนะครับ อาจจะเปิดเฉพาะวันสำคัญทางศาสนาหรือว่าอย่างไรก็ไอ้ตรงนี้ต้องสอบถามกับทางวัดอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้เขายังปิดอยู่นะครับ ผมยังไม่เปิดให้ขึ้นไปสักการะนะครับผม ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้จะเดินขึ้นไปได้เลยครับ ประตูจะเปิด บรรยากาศในวัดก็จะร่มรื่นมากเลยนะครับผมโอ้โหลมเย็นนะครับ ถึงแดดจะร้อนแต่ลมเย็นตลอดนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ชอบสถาปัตยกรรมต่างๆ ผมว่าก็ไม่ควรพลาดเช่นกันนะครับ สามารถมาดูได้เลยครับ ผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ ร่มรื่น ได้ทำบุญไปด้วยนะครับโอ้ได้เที่ยวไปด้วยนะครับ ผมว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าทีเดียวสำหรับการมาวัดพระธาตุนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะมีพระแม่ธรณีนะครับ แล้วก็พระเจ้าศรีธรรมโศกราชให้สักการะนะครับ พระเจ้าศรีธรรมโศกราชเนี่ยคือ ผู้ที่สถาปนาอาณาจักรศรีธรรมราชหรือจังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมานะครับ วิหารพระมหากัจจยนะนะครับ หรือพระแอดนะครับ เป็นอีกที่ที่ควรมาสักการะนะครับสำหรับใครที่ต้องการขอด้านสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ หรือขอลูกนะครับ สามารถมาที่วิหารพระแอดได้นะครับผม แล้วเขาจะมีวิธีการแก้เคล็ดนะครับ เราเจ็บปวดตรงไหนนะครับ ให้เดินไปหยิบไม้ค้ำยันเนี่ยนะครับ มาลูบบริเวณที่เราเจ็บปวดนะครับ เช่นของผมในภาพเนี่ยผมปวดขานะครับ ผมก็จะเอามาลูบที่ขาที่เข่านะครับ เอามาถูได้เลยนะครับ ถูเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการนำไม้ค้ำยันเนี่ยนะครับ ไปค้ำไว้หลังพระแอดนะครับผม มีความเชื่อครับว่าจะทำให้อาการเจ็บปวดหายลงไปนะครับผม
ครับผมก็พาไปทัวร์คร่าวๆแล้วนะครับว่า วัดพระธาตุนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็มีที่ให้สักการะเยอะแยะนะครับภายในวัดพระธาตุนะครับไม่ใช่จะมีแต่พระธาตุอย่างเดียวนะก็ ใครต้องการด้านไหนก็ลองไปสักการะดูนะครับก็จะมีเยอะมากเลย
เยาวชนพึงสังวรว่า ชีวิตที่เสียไป
แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการของฝากนะครับก็ด้านหลังจะมีนะครับเห็นไหมครับเป็นศูนย์จำหน่ายของฝากนะครับก็จะใหญ่มากแล้วก็มีสินค้าขายเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปเดินชมนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ที่ต่อไปที่ผมจะพาไปนะครับ ห้ามพลาดอีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
นี่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ศาลหลักเมืองนะครับประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ใครมาก็ควรที่จะต้องมาไหว้นะครับผม มาสักการะบูชาได้เลยครับ แล้วก็ ด้านในจะมีเป็นพระราหูนะครับสามารถเข้าไปสักการะได้อีกนะครับ ตรงนี้จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับผม นี่นะครับ
ครับผมจริงๆเนี่ยคลิปผมหมดแล้วนะแต่ผมเคยมีถ่ายเก็บไว้นะครับอีก2วัดนะเดี๋ยวไงผมเอามาให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับก็จะมีวัดนะครับ หลวงพ่อคล้ายนะครับวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็วัดสุชนนะครับท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวไปดูกันต่ออีกนิดเดียว วัดธาตุน้อยหรือวัดพระธาตุน้อยนะครับจะอยู่ที่อำเภอช้างกลางนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตั้งขึ้นโดยความประสงค์ของท่านพ่อคล้ายนะครับขนานนามท่านว่า ท่านพ่อคล้ายนะครับวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าพูดอย่างไรเป็นอย่างนั้นนะครับท่านมักจะให้พรกับทุกคนนะครับผมก็คือพูดให้ใครเป็นสุขก็คนนั้นก็เป็นสุขนะครับพูดให้ใครร่ำรวยคนนั้นก็ร่ำรวยนะครับได้ชื่อว่าเป็นเทวดาแห่งเมืองคอนเลยนะครับผม ชาวเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยต่างเลื่อมใสและศรัทธานะครับภายในวัดก็นะครับจะมีเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับของหลวงพ่อท่านต่างๆนะครับเกจิต่างๆอยู่นะครับให้สักการะบูชาได้นะครับแล้วก็จะมีรูปปั้นนะครับเป็นพระนอนองค์ใหญ่นะครับอยู่ภายนอกวัดนะครับผม ใครที่ต้องการขอพรเรื่องอะไรนะครับสามารถไปได้เลยนะครับ ชาวบ้านที่เนี่ยนับถือและศรัทธานะครับผมแล้วก็คน หลั่งไหลไปเยอะมากครับ ที่สุดท้ายนะครับ วัดสุชนท้าวเวสสุวรรณครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอสิชลนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สำหรับใครที่สักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผมบอกเลยว่าห้ามพลาดแน่นอนครับ เพราะว่าวัดนี้นี่เฉพาะทางเลยครับผม วันที่ผมไปนี่คนเหมือนมาแก้บนนะครับ เยอะมากนะครับ อาจจะ ด้วยเรื่องไปขอหวยหรือขอเรื่องอะไรไว้นะครับ ก็น่าจะได้สมตามปรารถนานะครับ ที่วัดก็จะมีของให้บูชาท้าวเวสสุวรรณมากมายนะครับ ดอกไม้สีแดงนะครับ ดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็ผ้ายันนะครับ ใครที่นับถือนะครับสักการะท้าวเวสสุวรรณผมบอกเลยห้ามพลาดครับ ต้องมาครับผม